สวัสดีครับวันนี้อยู่กับคุณเดอร์แคทเกมเหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ มันกำลัง อะไรวะ ยิ้ม โอ้ ไปแล้ว เกมปัญญาอ่อนมากเลยทุกคนโคตรจะปัญญาอ่อนนะ เฮ้ยมันไม่ไปทุกคน มันเล่นอย่างนี้แล้ว อะไรของมันอะ เดี๋ยวได้เปิดปิดเกมใหม่หรือเปล่าเนี่ย อะไร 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 ป้าแล้วเอา3ตัว7เหรอ7เหรอ โอ้ย7นี่หว่า6 5กระสุนไม่จำกัดเหรอไม่เอากระสุนจำกัดเท่านั้น เอาไป เดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนก่อนนะทุกคน โอเคนะ เป็น Desert Eagle แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเล่น map All Star ใน Roblox นะทุกคนผมไปลองมาเล่นนะผมไม่แน่ใจว่ามันเล่นยังไงนะใครรู้ว่ามันเล่นยังไงก็บอกเลยนะทุกคน แล้วก็รวมถึง Blox Fruits ด้วยนะคนเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะถ้าเกิดว่าผมรู้ว่ามันเล่นยังไง ถ้าผมรู้ว่ามันเล่นยังไงนะเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่ามันเล่นยังไงก็มาบอกผมด้วยนะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าไม่บอกผมก็ ไม่เห็นผมเล่นอะ เพราะผมไม่แน่ใจนะทุกคนว่ามันเล่นยังไงนะทุกคน
พูดเสียงดัง
อาจจะมีเสียงรบกวนจากน้องที่น่ารำคาญผมเลยนะครับ ไม่ต้องมาอื้อเลย ใครรำคาญคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าผมรำคาญ นิดหน่อย เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าเอ้ยทำไมใจร้ายกับน้องจัง วะ ก็ได้ฉันกูจะใจดีอี ไปกันเลย ว้าว อันนี้ผมเล่นแบบตายด้วยนะเอ้ยเดี๋ยวทุกคนเล่นแบบเลเวลดีกว่า อันนี้เป็นปืน อ่ะเป็นเลเวลเอ้าไม่ฉันเกลียดสิ่งนี้ ไปหนีเลย นี่ถ้าคนตายยังไม่ตายสักตัว ไปออกไป อีนี่ไงมันเอาไม่ใช่นี่ว่ะเอาเฮ้ยออกไปออกไป โอ้ยไม่ตายตายตาย มันไม่ตายเลยทุกคนมันไม่ตาย มันไม่ตาย อะไรของมันเนี่ย เอ้ยปืนก๊อกมันกากขนาดนั้นเลยเหรอ ตายตัวหนึ่งละ ถ้าตายผมก็จะไปเลเวลต่อไป เฮ้ยตายสองตัว งั้นก็ข้ามเลเวลเลย นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยจะตายแล้ว เปิดปืนละ โอ้ยเลเวลต่อไปเปลี่ยนปืนแล้วไม่ยังไม่อยากตายไอ้ นี่ไง ไอ้จะตายแล้วทุกคน ยังไม่มีตัวตายเลย ไปเลเวลต่อไปเลย ทุกคนอุ้ยมีคนตายแล้ว นี่ สบายแล้วตอนนี้สบายแล้วทุกคน สบายแล้วครับพี่น้อง นี่ไงไปดีเซนนี้ละ ซ้ำศพแหละ ปืนนี่ดีอ่ะ ตายหมดตี้ เอ้ยมันมีตัวยังมาด้วย เดี๋ยว ว่าคันหลัง ได้กระหลังไปหน่อย <laughs> ไม่ใช่ผู้ชายนะ อู้ยังรู้อ่ะ ตรงไหนก็ได้ แต่คัน ไอ้อ๋อนี่ตายตัวนึงแล้วก็ข้ามเลเวล ไปเลยเอาเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมวะเอ้ยอย่า ไม่เห็นแล้วก็แชร์กัน subscribe ด้วยผมกลัวมาก อย่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ทีนี้ปิดคลิปช้าหน่อย หรือว่าปิดเลยก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้ตั้งเวลานะ ไม่รู้มันจะจบตอนไหนก็ได้ก็ไม่รู้นะทุกคนไม่รู้มันจะจบตอนไหนนะทุกคน แต่ว่าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคนถ้าเกิดว่ากดถึง30ไลค์นะผมจะ เล่น ถ้าเกิดว่าคนกดไลค์ถึง50คน ผมจะเล่นเกมให้ทุกคนมาครบ2เลเวลก็คือ All Star แบบว่าติดเลยนะทุกคนผมจะได้ All Star ติด5ครั้งนะทุกคน แล้วผมก็จะไม่จับมันอีก ส่วน Blox Fruits ผมขอ40ไลค์แล้วผมจะไปเล่นแบบว่าติด ตามที่เพื่อนผมนะผมจะได้มียอดวิวเพิ่มขึ้น แล้วก็คนติดตามเพื่อนขึ้นก็คือเพื่อนผมนี่แหละ คนที่แนะนำผมก็คือไอ้ก้าวนู้นทุกคนคนที่ชื่อว่าก้าวกรวิศรีสุภาพนะทุกคน สุภาพเหรอ เยอะเย่ เฮ้ยอย่านะไปเลยแต่ไปแล้ว อย่า รู้จักกับเลเวลไหม ตายแล้วก็ข้ามเลเวลต่อไปเลเวลที่มีปืนบ้าอะไรก็ไม่รู้กับปืนนี้เอ้ย UMP ว่ะ ตายสิ มาจากไหนวะ โคตรรัวตายแล้ว นี่โคตรจะรัวกว่าเดิมอีกตายเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย ตีทำไมตีทำไม อย่า ไว้ละ อย่ามือช้าหมดแล้วโอ้ย เฮ้ยกระสุนมันหมดง่ายมากเลยอ่ะ นี่ไงไปแล้ว อย่า ไว้ละ เดี๋ยว เอาปืน MP5 บ้าง MP5 บ้างนะทุกคน ต่อไปก็ AK นะทุกคน นี่โคตรรัว อ๋อยังไม่ตาย ไป AK AK บ้าง ไม่ตายยังไม่ตายลองหน่อย ยา ใส่ใจได้แต่มอง เอ๊ะ ฮะ ยา โอเค เกมนี้ก็รุนแรงสำหรับเด็กเหมือนเดิมนะทุกคน
นั่นเหรอ
ใช่รุนแรงมากเลย ยา ฆ่าเลยเลย เฮ้ยยังรู้อ่ะ เฮ้ย ไอเดี๋ยวผมจะลองใช้มีดบ้างทุกคน นี่ไงใช้มีด
ไม่มัน
เดี๋ยวผมจะลองใช้ขวาน อุ้ย เฮ้ยทุกคนมาแรงนั่นแหละ อย่างแรงนะทุกคน แต่ว่าเปลี่ยนกระสุนไม่ได้ไม่สำเร็จได้ อย่างแรง มันจะหลอกไงก็ไม่รู้นะทุกคน
น่ารัก
อย่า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  มามามา เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืออืออ่ะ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  อ่ะ